สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 27 พฤษภาคมพุทธศักราช 2568 เป็นดวงของผู้เกิดตั้ง 7 วันเกิดและก็เป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมาก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่2ใบขึ้นมานะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จนะครับที่รักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับท่านก็จะสร้างความสำเร็จสู่พุ่งเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วในทิศทางที่ดีด้วยศักยภาพด้วยคุณภาพโดยอาวุธครบมือของท่านนะครับโดยความเป็น The Magician เป็นนักสร้างโอกาสที่ดีๆพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสอยู่เสมอนะครับสร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ยอดเยี่ยมเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีนะครับที่ทั้งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็พุ่งตัวสู่เป้าหมายความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและในความสำเร็จก็สามารถรักษาสมดุลในความมั่นคงได้อย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้การเงินของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับท่านจะมีพลังดึงดูดการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับด้วยความเป็น The Magician นั้นเรียกว่าวันนี้ก็ท่านก็สามารถหาเงินเก่งนะครับรักษาสมดุลในการที่รับมั่นคงอยู่แล้วแล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มถูกดึงดูดเข้ามาด้วยนะครับแม้ท่านจะมีรายจ่ายที่รออยู่พุ่งตัวด้วยเช่นกันก็ตามนะครับแต่การเงินก็หลั่งไหลเข้ามาให้เกิดความสมดุลในทิศทางที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์ก็เรียกว่ามีเสน่ห์นะครับมีพลังมีออร่าในการที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาผูกพันได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่มีการเดินทางในวันนี้นะครับที่จะทำให้ท่านไปพบกับคนชาวต่างถิ่นนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันด้วยการสื่อสารด้วยการเจรจาคำพูดคำจาด้วยพลังแห่งความมีออร่าในสรีระร่างกายของท่านนะครับที่จะดึงดูด พลังความรักเข้ามาผูกสัมพันธ์ให้เริ่มต้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแม้ท่านจะไม่ปรารถนาหรือไม่ทันระวังตัวนะครับก็ดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ง่ายๆส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ ก็สามารถรักษาสมดุลในความสัมพันธ์ได้ในทิศทางที่มั่นคงนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้หงุดหงิดบ้างในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับพร้อมที่จะสื่อสารสื่อสัมพันธ์ความรักด้วยคำพูดคำจาด้วยการหว่านล้อมด้วยการเจรจากันในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลสมดุลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่อง ไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์ Wheel of Fortune นะครับโชคชะตาวาสนานะครับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องกับการที่ท่านนั้นมีความรักมีความใส่ใจนะครับก็เรียกว่ามีฉันทะนะครับในหลักข้อแรกของอิทธิบาทสี่คือมีความพึงพอใจมีความรักในสภาวะต่างๆที่ท่านดูแลบริหารจัดการอยู่นะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับความใส่ใจนะครับแล้วก็พัฒนาเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ 12 14 110 นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงครับ ขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านที่ได้รับการพัฒนานะครับมีความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่ท่านใส่ใจนะครับเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับไอ้ประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นเป็นบทเรียนเป็นครูสอนและก็สร้างโอกาสนะครับในปัจจุบันและก็อนาคตให้มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆมีคุณภาพมีประสิทธิภาพขยันทุ่มเทนะครับก็สร้างความมั่นคงรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวในเส้นทางการเงินผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็มมากมายนะครับแล้วก็ทำให้ท่านนั้นมีเหลือเก็บเหลือใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินของชาววันจันทร์นั้นจะมีความแข็งแกร่งมั่นคงมีความเป็นเสถียรนะครับมีเหลือเก็บเหลือใช้รู้จักระบบระเบียบในการใช้จ่ายที่มีความรอบคอบรัดกุมนะครับจากการเรียนรู้จากการที่การ ใช้จ่ายเงินมาก่อนหน้านี้แล้วก็ทำให้เกิดความล้มเหลวในทางการเงินอะไรต่างๆนะครับก็ท่านจะมีการ เก็บออมมัธยัสถ์สะสมมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านมีความอุดมสมบูรณ์มั่นคงทางการเงินในทิศทางที่ปลอดภัยในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ คนที่โสดบางคนก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีสภาวะของความรักความสัมพันธ์ที่ผิดหวังมาก่อนก็ได้นะครับก็อยู่ในช่วงของการยังนึกถึงรักเก่าๆนะครับที่ล้มเหลวไปแล้วส่วนบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันนะครับที่มีตั้งหวงความโสดอย่างเหนียวแน่นและก็มี การทุ่มเทกับการพัฒนาในเรื่องการงานการเงินนะครับจึงอาจจะไม่ค่อยมาใส่ใจในการที่จะเสาะแสวงหาความรักก็ยังต้องโสดนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลให้มีความมั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแม้นบางคู่จะมีสภาวะของความหึงหวงแหนบ้างอะไรบ้างก็ตามที่เข้ามาทำให้เสียความรู้สึกนะครับก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอย่างมีคุณค่านะครับเพื่อที่จะกระจัดปัญหากระจัดความรู้สึกไม่ดีนั้นออกไปแล้วก็สร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์ราชาถือดาบนะครับท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการจัดการในการบริหารในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็ตามที่มีเข้ามาแม้จะยากมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับหรือเกินความสามารถของผู้อื่นที่เป็นปัญหาหนักๆนะครับแต่ก็ไม่เกิน ศักยภาพของท่านนะครับในการที่จะคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จในทิศทางที่ดีและก็สร้างความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปสู่เส้นทางของความมั่นคงนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์58414นะครับก็ขอชาววันจันทร์ มีความสำเร็จมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวมีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไพ่ใหญ่ขึ้นมานะครับ The Sun ขึ้นมานั้นแม้จะ The Sun ขึ้นมาก็ตามนะครับแต่วันนี้ชาววันอังคารนะครับอัศวินถือดาบก็พยายามจะออกมานะครับตอนที่มีการฉีกไพ่กรีดไพ่สับไพ่นะครับก็พยายามเห็นอัศวินถือดาบแต่ก็ยังเลือกเปิดออกมาได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในสภาวะอารมณ์ของชาววันอังคารในวันนี้นะครับที่บางอย่างอาจจะมีสถานการณ์เข้ามาสร้างความหงุดหงิดให้ท่านหนุนนันปันเล่นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีอารมณ์แจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีใช้ความสุขุมรอบคอบพิจารณาในสถานการณ์ต่างๆในการบริหารในการจัดการการเงินการงานการเงินเรื่องอะไรต่างๆนะครับท่านใช้ความสุขุมใจเย็นนะครับพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่าผลีผลามก็จะทำให้ท่านนั้นไปสู่ความรุ่งเรืองสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับออกจากสภาวะอะไรก็ตามที่ไม่เติมเต็มนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการก้าวไปสู่ดินแดนของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูเพราะฉะนั้นในเช้าวันอังคารในวันนี้นะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาทำให้เสียความรู้สึกให้หงุดหงิดอะไรก็ตามนะครับคุมสภาวะอารมณ์ของท่านนะอยู่ในความสมดุลในทิศทางที่ดีที่จะมีความคิดโลดแล่นในการบริหารในการจัดการในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ไปสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูเข้ามาเกิดความสำเร็จนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับการเงินก็หลั่งไหลเข้ามาในทิศทางที่เติบโตนะครับ ถ้าใครมีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับที่ติดขัดบ้างชักหน้าไม่ถึงบ้างอะไรก็ตามนะครับก็จะมีเส้นทางทางการเงินเข้ามาเติมเต็มกับเงินก้อนใหญ่ๆนะครับให้ท่านได้รับในวันนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีที่นอกเหนือจากความสำเร็จนะครับที่อาจจะเป็น ชิ้นงานสำคัญที่มีผลตอบแทนมากมายแล้วก็บางทีบางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆที่เข้ามาเติมเต็มหรือไม่ก็จะ ได้พบกับบุคคลนะครับที่ท่านเดินทางไปพบหรือเดินทางมาพบท่านอาจจะนำข่าวดีในเรื่องต่างการเงินมาเติมเต็มให้ ได้รับด้วยเช่นกันนะครับแต่หลายๆท่านก็จะมีสภาวะของการใช้จ่ายในวันนี้นะครับที่ยังรอพุ่งตัวในการชำระแต่ท่านก็จะดึงดูดเงินเข้ามาสู่สภาพคล่องในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยตามเป้าหมายนั้นตามกำหนดนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับ ความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับคนที่โสดก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นออกจากสภาวะของความเป็นโสดนะครับที่บางทีก็จะมีรัก เข้ามาผูกสัมพันธ์ถ้ามีการเดินทางก็มีโอกาสนะครับที่จะได้พบรักในต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่มีเข้ามาผูกสมัครรักสัมพันธ์ให้พัฒนาเติบโตต่อไป ได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ไม่ว่าอะไรเข้ามานะครับทำให้หงุดหงิดในความรักความสัมพันธ์เสียอารมณ์บ้างก็ตามหรือก่อนหน้านี้มีการหันหลังให้กันอะไรบ้างก็ตามนะครับก็จะได้รับการ พัฒนาให้ความรักนั้นไปสู่เส้นทางของความสดใสรื่นเริงเบิกบาน ซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเติมเต็มสิ่งดีๆเข้าหากันเพื่อกำจัดอะไรที่เป็นการเสียความรู้สึกความหงุดหงิดอะไรต่างๆออกไปนะครับบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีทายาทเข้ามาได้ด้วยนะครับในวันนี้ ไปแต่สำหรับในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับหนึ่งดาบนะครับไม่ว่าปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามากับชาววันอังคารต้องเจอนะครับท่านก็สามารถที่จะฟันดาบได้ตั้งแต่แรกเริ่มต้นนะครับเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ทิศทางที่ปลอดภัยรวดเร็วและก็บริหารจัดการไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร121981นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่เต็มประเด็นนะครับก็บ่งบอกถึงความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานะครับที่จะทำให้ชาววันพุธกลางวันนั้นรักษาสมดุลได้อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับการบริหารจัดการที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีนะครับก็ส่งผลให้เกิดความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามานะครับแล้วก็ความมั่นคงนั้นก็จะมีการรุกหน้าเดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับกับการที่ท่านได้ใส่ใจในการเรียนรู้หาประสบการณ์จากผู้มีความสำเร็จนะครับและก็ในเชิงเรียนรู้จากความคิดของตัวเองเข้ามามากมายพัฒนาเพื่อให้เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นแม้จะมีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็ไม่หยุดยั้งในการที่จะมองถึงอนาคตที่เติบโตมากกว่าเดิมนะครับก็ทำให้การเงินของชาววันพุธกลางวันนะครับเข้ามาด้วยสภาพคล่องนะครับสร้างความอุดมสมบูรณ์เส้นทางแห่งความร่ำรวยเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความอุดมสมบูรณ์การใช้จ่ายก้อนท่านก็จะมีการรักษาสมดุลในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันคนโสดนะครับก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาบางทีมีการเดินทางนะครับไประแวกใกล้ๆก็จะไปพบกับใครสักคนที่เข้ามาสร้างความผูกพันนะครับหรือไม่ก็อาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับหรือเส้นสายการงานนะครับที่อาจจะนำพาเข้ามาให้ได้เริ่มต้นความผูกพันเกิดขึ้นได้เช่นกัน อาจจะพบกับคนที่ดูใจดีนะครับโอปอมารีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงในฐานะการงานการเงินนะครับที่จะเข้ามาพร้อมที่จะเข้ามาเป็นคู่รักที่ดีที่จะพร้อมเป็นสายเปย์กับคนรักในทิศทางที่โอบอ้อมอารีนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็ได้รับการดูแลนะครับให้มีความสมดุลมั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีที่มองถึงอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงนะครับรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่อง ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับสี่ดาบท่านเป็นผู้ที่รู้จักพิจารณาไตร่ตรองด้วยความรอบคอบโดยการพินิจพิเคราะห์ในสถานการณ์ต่างๆนะครับหาเหตุหาผลหาอะไรที่จะส่งผลมาทำให้เกิดอันตรายนั้นก็จะหา ข้อมูลหาความเข้าใจเพื่อที่จะป้องกันในสถานการณ์ต่างๆไม่ให้เข้ามาทำให้เกิดอันตรายนะครับก็ส่งผลให้เส้นทางของความเติบโตยกระดับเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดีให้กับเจ้าวันพุธกลางวันแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับในเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน 141434 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรักมีครอบครัวที่มีความอบอุ่นมั่นคงขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะมีได้รับข่าวดีๆอะไรเข้ามานะครับของการเริ่มต้นที่จะไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองในทิศทางที่จะสร้างผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์ด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับบางโครงการของชาววันพุธกลางคืนตั้งก่อนหน้านี้นะครับที่มีการชะลอมีการพักเอาไว้อะไรต่างๆก็มีโอกาสนำมาเริ่มต้นนะครับที่สู่เส้นทางของการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จต่อไปนะครับหรือใครที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสได้รับข่าวดีๆเข้ามาในวันนี้นะครับไอ้ท่านนั้นได้รับความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีที่จะมีงานทำมีอาชีพที่จะสร้างรายได้ได้รับให้ท่านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับเงินก็หลั่งไหลเข้ามายกระดับความเติบโตให้ท่านมีเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้เส้นทางของชาววันพุธกลางคืนนั้นมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนคนที่โสดนั้นก็มีทั้งมีโอกาสนะครับได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับบางทีออกงานสังสรรค์เพื่อนฝูงนะครับชักนำพามาให้ได้พบได้เจอสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับส่วนบางคนก็บางทีก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันนะครับที่ยังหวงแหนความโสดไว้อย่างเหนียวแน่นหรือแม้แต่มีความพึงพอใจใครสักคนหนึ่งก็ตามนะครับก็เพียงแต่ตามดูตามสังเกตการอย่างมีคุณค่าเท่านั้นนะครับก็ยังไม่ได้สื่อความสัมพันธ์อะไรออกไปก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับได้รับการดูแลใจใส่อย่างมีคุณค่านะครับมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีแม้จะมีสภาวะของความหึงหวงแหนบ้างในบางคู่นะครับที่อาจจะมีเข้ามาแต่ก็สามารถควบคุมสภาวะอารมณ์ได้ในทิศทางที่ดีบางคู่ก็จะมีโอกาสดีๆนะครับเข้ามาให้ ได้ร่วมเฉลิมฉลองในความสัมพันธ์กันอีกครั้งอาจจะเป็นวันสำคัญสำคัญอะไรต่างๆนะครับเพื่อเข้ามาเติมเต็มมายกระดับความสัมพันธ์ให้มีความเติบโตมั่นคงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับสองถ้วยนะครับพลังแห่งความรักพลังแห่งความสามัคคีพลังแห่งความอบอุ่นนะครับและก็พลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีก็สร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นนะครับกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีคุณค่านะครับหรือดึงดูดอะไรที่มีคุณค่าใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันพุธกลางคืนในทิศทางที่ดีนะครับเข้ามายกระดับความเติบโต เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน 31142 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ครับโดยไพ่ใหญ่ขึ้นมานะครับ The High Priestess และก็ The Hangman นะครับ ก็บ่งบอกถึงสภาวะของการมีพลังแห่งแรงดึงดูดอะไรที่ดีๆนะครับและก็พลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์เส้นสัมผัสอะไรที่ดีๆในวันนี้นะครับที่สร้างโอกาสจากสภาวะอะไรที่มันคลุมเครือนะครับไปสู่เส้นทางของความสว่างสดใสในทิศทางที่ดีถ้าใครก่อนหน้านี้นะครับรอในเรื่องของความหวัง กับโอกาสใหม่ๆนะครับอย่างคนว่างงานนะครับในการที่จะมีอาชีพมีงานทำก็จะทำให้ท่านมีแรงพลังดึงดูดโอกาสดีๆข่าวดีๆเข้ามานะครับให้ท่านได้ชื่นใจในการที่จะมี สร้างรายได้รายรับต่อไปในทิศทางที่ดีหรือใครที่ก่อนหน้านี้นะครับที่สภาวะของการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ยังไม่กระจ่างชัดสักเท่าไหร่มีความคลุมเครืออะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีโอกาสในการดึงดูดพลังแห่งความเริ่มต้นเข้ามาไปสู่ความงอกงามเจริญเติบโตในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับซึ่งบางทีท่านก็ใช้ทั้งความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านคิดในแง่มุมที่แตกต่างคิดในมุมที่นอกกรอบแตกต่างจากที่เคยคิดแตกต่างที่ชาวบ้านชาวโลกเขามองกันนะครับก็ทำให้ท่านพบเส้นทางดีๆอะไรใหม่ๆที่จะสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองให้กับชาววันพฤหัสบดีในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ การ เงินที่หลั่งไหลเข้ามากับความสำเร็จนะครับงอกงามต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอาจจะมีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มส่วนบางท่านก็จะมีสภาวะของการรอคอยทางการเงินบ้างในวันนี้นะครับซึ่งบางทีนั้นงานนั้นได้ส่งยื่นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าการที่จะได้รับชำระเงินค่างานนั้นบางทีก็จะไม่ได้เข้ามาตรงตามกำหนดหรือไม่ได้ยื่นหมูยื่นแมวนะครับส่งงานไปแต่ต้องรอการชำระเงินมาในภายหลังนะครับแต่ท่านก็รอด้วยความแจ่มชื่น สดชื่นแจ่มใสในทิศทางที่ดีบางท่านก็มีเงินเข้ามาสนับสนุนด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่ท่านอาจจะถูกพึงพอใจของใครสักคนหนึ่งนะครับก็มีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูแต่ในเรื่องรายจ่ายของท่านวันนี้นะครับท่านอาจจะเป็นคนที่ เรียกว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยพอสมควรนะครับจันจึงอาจจะต้องมีการใช้ความควบคุมใช้ความอดกลั้นนะครับในการที่จะดูแลในสภาวะของการใช้จ่ายรู้จักยับยั้งชั่งใจในบางสถานการณ์นะครับเพื่อเป็นการเซฟเงินของท่านให้งอกงามต่อไปในทิศทางที่ดีกับการมีเหลือเก็บเหลือใช้นะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้จากวันพฤหัสบดีนะครับใครที่รอความหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอาจจะมีใครสักคนมายื่นโอกาสดีๆให้เกิดความผูกพันขึ้นนะครับแต่ก็ ถ้าใครมีความรักความสัมพันธ์ในวันนี้เกิดขึ้นนะครับก็พิจารณาดูดีๆด้วยนะครับ ไม่ควรที่จะรีบด่วนปลีผลามนะครับให้ยับยั้งชั่งใจไว้ฉุกคิดสักนิดหนึ่งนะครับเพราะบางทีนั้นบางทีความรักความสัมพันธ์แม้จะเกิดความรู้สึกพึงพอใจขึ้นมาแบบปบปับจับพลันทันด่วนก็ตามนะครับแต่บางทีอะไรที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังนะครับที่อยากจะทำให้ท่านไปเจอกับคนที่ก็มีเจ้าของนะครับมีอยู่แล้วที่จะทำให้ท่านเป็นน้อยเป็นรองอะไรต่างๆเป็นตัวเลือกอะไรต่างๆได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ ยั้งใจไว้สักนิดหนึ่งก็คิดก็พิจารณาไตร่ตรองแล้วก็ค่อยดูความกระจ่างชัดให้แน่ใจแล้วจึงค่อยทุ่มเทใน ดวงใจไปให้ผู้หนึ่งผู้ใดที่เราพึงพอใจนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ ถ้าคู่ใดนะครับที่มีสภาวะของความคลุมเครือในความรักความสัมพันธ์ทำให้อึมครึมต้องใช้ความอดทนอดกลั้นอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นการสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆก็มาเติมเต็มให้มีชีวิตชีวานะครับอาจจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็มาเสริมเพิ่มเติมเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้มั่นคงออกจากสภาวะของความมึมครึมต่างๆแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นั้นงอกงามต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ ราชาถือถ้วยนะครับการรักษาสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับที่สู่สภาพคล่องหรือการได้รับการเอื้อเฟื้อจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ใจดีผู้รอบรู้เข้ามาเกื้อกูลหมายคำปรึกษาคำแนะนำนะครับก็จะทำให้จากวันพฤหัสบดีนั้นท่านจะเจอสภาวะอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านก้าวออกจากสภาวะนั้นไปสู่เส้นทางของความ เจริญงอกงามเติบโตต่อไปนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี 211214นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่ The Emperor ขึ้นมาครับก็บ่งบอกถึงสภาวะนะครับความมีคุณภาพประสิทธิภาพในการบริหารในการจัดการนะครับสู่ความมั่นคงเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับที่ท่านทุ่มเทแม้นจะมีสภาวะของการเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะ บริหารจัดการให้เกิดความสมดุลสภาพคล่องในทิศทางที่ดีและก็รุกคืบหน้าเติบโตต่อไปในเส้นทางของความรุ่งเรืองครับมองการไกลอยู่เรื่อยนะครับกับเส้นทางของความเติบโตก็ทำให้เดินหน้ารุกคืบหน้าด้วยความรุ่งเรืองสร้างความมั่นคงมีโอกาสขยับขยายความเติบโตนะครับไปต่างถิ่นต่างประเทศก็เป็นโอกาสของการมั่นคงและก็เติบโต ก้าวหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีก็ส่งผลให้ดึงดูดเส้นทางการเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับเงินที่มีจากความมั่นคงในความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำที่มีโอกาสได้รับโอกาสเติบโตกว่า ตำแหน่งเดิมหรือระดับเงินเดือนเดิมๆที่โตกว่าเดิมนะที่จะเกิดขึ้นหรือในเรื่องของการสื่อสารการใช้คำพูดคำจาการกวักเรียกเงินต่างอากาศต่างพื้นดินนะครับเงินต่างประเทศที่ถูกดึงดูดเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่สภาพคล่องนะครับก็ทำให้การเงินของชาววันศุกร์มีความอุดมสมบูรณ์มั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับคนที่โสดนั้นก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดบนบัลลังก์ความโสดอย่างเหนียวแน่นเช่นกันนะครับที่บางทีก็อาจจะไม่ค่อยใส่ใจนะครับไม่ค่อยกระตือรือร้นในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะไม่กระตือรือร้นในเรื่องของการงานการเงินเสียมากกว่านะครับก็เลยไม่เกิดความรักความสัมพันธ์เข้ามาง่ายๆนะครับแต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมาทางโลกสื่อสารออนไลน์หรือมาจากเส้นสายการงานนะครับโอกาสพบกับชาวต่างชาตินะครับที่จะได้สร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลนะครับให้เกิดความมั่นคง อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลความรักแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่รู้ความที่จะดูแลความมั่นคงให้เดินหน้าเติบโตต่อไปอย่างเหนียวแน่นนะครับ ไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับ The Magician นะครับท่านมีศักยภาพในการสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับที่จะให้มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชาววันศุกร์นี้จะสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ปลอดภัยแล้วก็สร้างความมั่นคงรุ่งเรืองเดินหน้าอย่างมั่นคงในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์2431นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ ไพ่ใหญ่ขึ้นมา The Hermit นะครับก็บ่งบอกถึง นะครับการได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็การที่ท่านมีพลังแห่งความรู้นะครับที่นำทางสู่ความสดใสในทิศทางที่ดีนะครับ ก็เรียกว่าสร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่มั่นคงดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ด้วยความรู้ความสามารถของท่านนะครับในการที่จะพัฒนาอะไรที่สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาสร้างความเจริญเติบโตอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับแต่ความรู้ของท่านและก็การได้รับสนับสนุนเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้นะครับก็เข้ามาอุปถัมภ์ทำให้ท่านนั้นสร้างอะไรที่เป็นโอกาสใหม่ๆไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมในทิศทางที่ดีนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันเสาร์นะครับการเงินก็เข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับทำให้ท่านมีกินมีใช้ด้วยความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็วันนี้นะครับท่านอาจจะมีพลังแรงดึงดูดเส้นทางทางการเงินใหม่ๆเส้นทางที่ดึงดูดเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาได้ด้วยนะครับหรือบางคนที่มีพลังแห่งความมีเสน่ห์เป็นตุกจะตาต้องใจตุกจะโลกตุกเรียกว่าดวงสมพงษ์กันอะไรต่างๆนะครับที่สร้างความพึงพอใจให้กับใครแล้วก็ มอบโอกาสดีๆทางการเงินเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือบางคนก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของบ้านที่ดินหรืออาจจะเป็นรถนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นสิ่งของที่มีมูลค่ามากมายนะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับเป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะเข้ามาสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับคนโสดก็มีทั้งยังต้องโสดต่อไปอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่บางคนก็ จิตใจใฝ่ไปทางหลักธรรมะรักความเป็นสันโดษรักความเป็นส่วนตัวนะครับแม้จะอยู่ลำพังก็ตามก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทางที่ดีมีกินมีใช้มีจ่ายนะครับโดยสุขสบายกินอิ่มนอนหลับก็มีความสุขสำราญก็ไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม้จะไม่มีก็ตามนะครับก็มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีส่วนคนที่มีโอกาสความรักความสัมพันธ์เข้ามาในวันนี้นะครับก็จะได้รับโอกาสดีๆนะครับ ที่ถูกหยิบยื่นมาให้มาก่อตัวในความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาเติบโตต่อไป ที่จะเดินหน้าอย่างสดใสนะครับแต่ว่าเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลนะครับให้มีความอบอุ่นมั่นคงในทิศทางที่ดีเดินหน้าต่อไปอย่างสดใสนะครับแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกบ้างสำหรับบางคู่ก็ตามนะครับก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่แบบรักหลักแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เติมเต็มความสว่างสดใสเติมเต็มแห่งพลังแห่งความอบอุ่นนะครับเข้ามาเติมเต็มอยู่เสมอส่วนบางคู่หลายๆคู่นะครับก็มีความหวานความโรแมนติกเติมเต็มให้ความรักนั้นมีความสุขอุดมสมบูรณ์มั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับเดินหน้าต่อไปด้วยความสดใส ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับ Temperance นะครับความสำเร็จที่ทำให้ชาววันเสาร์รักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่สร้างผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับบางท่านก็มีโอกาสนะครับอะไรที่เป็นผลงานเก่าๆนะครับที่อยากจะนำมาสร้างโอกาสในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ใหม่ได้อีกครั้งที่จะสร้างความสุขสำราญเบิกบานใจให้กับชาววันเสาร์ในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ 99114 นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัว ที่อบอุ่นมั่นคงนะครับขอบคุณครับ